อยากจะอีกสักนิดนะเริ่มเป็นนักแข่งกันหน่อย ก็เลยเริ่มหารถอะไรทั้งหลายเนี่ยแหละฮะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตแข่งตั้งแต่พีระเซอร์กิตเปิดปีแรกครับ
อืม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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับเราอีกแล้วในรายการอะไรวะนะครับผมวันนี้เป็น อี พี ที่ต้องบอกว่าเกาะพี่ป๊อตมาดีกว่าพอดีวันนี้พี่ป๊อตมีโปรเจกต์พิเศษก็เลยชวนมาว่าเฮ้ยเอส กูจะไปอยู่ที่ที่หนึ่งว่ะมึงมาลองดูเลยหน่อยว่ากูมีอะไรดีๆให้มึงดูเพื่อนๆอาจจะไม่ทันในยุคที่ ผมมาพอทันเนาะต้องไปยุค เก้าสิบที่พี่ป๊อตใช่ป่ะ
ใช่ เก้าสิบ
เก้าสิบเนาะยุค
ยุคแรกๆ ยุคแรกๆ
ยุคแรกๆของวงการรถแข่ง
ใช่
circuit บ้านเรา
ใช่
ยันไปเมืองนอกเลยถูกป่ะพี่
ใช่ อันนี้เป็นระดับ
ใช่
Southeast Asia
Southeast Asia เลยใช่ไหม พี่โอ้เยสแค่เราบุกมาสถานที่นี้แล้วเนี่ยเราจะขอเยี่ยมชมก่อนเลยว่าสถานที่นี้คืออะไรมีความน่าสนใจยังไงและประวัติความเป็นมายังไงดีกว่าพี่ป๊อตอย่างแรกเดี๋ยวพี่ป๊อตต้องพาผมคุยนะเพราะว่าผมเกิดไม่ทันเนี่ยผมเกิดทันดิแต่ว่าไม่ทันยุคที่แบบเขาเรียกนะที่พี่ป๊อตเล่าคือสมัยก่อนรถแข่งยังเป็นแข่งพีระอยู่เหมือนเดิมถูกไหม
Southeast Asia อ่า อ่ะไป ได้ ใช่ แข่งพีระอ่าสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็แข่งกันพีระ
แข่งพีระ อ่า
อ่ายุคนี้มันก็สนามช้างของอันเนี้ยก็คือว่าเขาเป็นยุคแรกๆของพีระ
ยุคแรกๆของพีระ
อ่ายุคแรกของพีระอ่ายุคที่โด่งดัง
ฉะนั้นจะขาดไปไม่ได้คือทีมสังกะสีตราสามมงกุฎนะครับผมวันนี้เรามาบุกกันแล้วอันนี้ที่ตั้งอยู่ตรงแถว
สำโรงอ่าช้างสามเสียนสำโรง
สำโรงสำโรงสำโรงเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ไว้ให้
อ่า
ต้องบอกว่าสังกะสีตราสามมงกุฎนี่คือเป็นตำนานของเมืองไทยได้ไหมพี่
ใช่เป็นตำนาน
ได้ใช่ไหม
อ่าแล้วก็เป็นเจ้าพ่อ บี เอ็ม ของเมืองไทย
อ๋อ บี เอ็ม เลยบิมเมอร์เลยนะพี่
อ่าเขาใช่เขาเป็นสาย บี เอ็ม เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็มีแต่รถแข่ง บี เอ็ม อย่างเดียวเลย
รถแข่งส่วนใหญ่เป็น บี เอ็ม หมด
อ๋อ
อ่า อ่านี่
ฉะนั้นเดี๋ยวพี่ป๊อตพาเข้าไปรู้จักกับอาเปาะเขานิดนึงแล้วก็อาจจะรบกวนอาเขาเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆหรือเล่าอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กรุ่นใหม่ดีกว่า
ใช่ อ่า
เด็กรุ่นใหม่ในวันนี้ที่ไม่รู้จักสร้างเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรต่างๆแล้วก็ได้ข่าวว่าที่นี่มีทีม service ด้วย
ใช่
มีอะไรด้วยเดี๋ยวขอขอ
ใช่ ที่นี่มีทั้งทีม service มีทั้งคาเฟ่มีทั้งแกลเลอรี่ อันนี้เรากำลังอะไรเข้า
ไม่พี่ไม่พี่เป็นสาวก บี เอ็ม วันนี้พี่ขับ บี เอ็ม มานี่
อ่ะนอนทำไม
พอดีผมไม่มี บี เอ็ม ไงพี่ผมเอาคันนี้มาว่ะอ่าเอาคันนี้มานิดนึงนิดนึงวันนี้ขอขิงนิดนึงปาปาปาเข้าไปดูกัน
เอาเบนซ์มาใช่ไหม โอเค อ๋อไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ มาแล้วเข้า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 มาแล้วมาวันนี้เราเข้ามาแล้วก็อย่างที่เกริ่นกันไว้เมื่อกี้นี้ว่าเรามาอยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่าเป็นระดับตำนานของรถแข่งบ้านเราดีกว่าและที่ไปโด่งดังในเมืองนอกฉะนั้นวันนี้ก็คือ ทางรายการก็จะต้องขอบคุณอย่างแรกก็คือ สวัสดีครับอาเปาะอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ฝากอาเปาะแนะนำตัวนิดนึงครับผม
เอ่อกีระเกียรติ เย็นมะโนชครับชื่อเล่นชื่อปอกครับ น้องๆหรือทั้งคนทั้งหลายก็จะเรียกว่าอาเปาะ
อาเปาะอ่าใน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 วงการเขาเรียกอาเปาะติดปาก
ฮะ ติดปากฮะใช่ฮะ
ฉะนั้นเอาอย่างแรกเนี่ยอาเปาะเอสถามนิดนึงเลยครับว่าอาเปาะเนี่ยอยู่ในยุคที่เขาเรียกนะผมเด็กๆผมยังทันอยู่ ต้องเรียกว่ายุคอะไรเก้าสิบป่ะอา
ประมาณนั้นฮะ
ประมาณเก้าสิบใช่ไหมครับ
แต่จริงๆแล้วผมเริ่มแข่งประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
อ่าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดอ่าหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
ฮะวันแรกที่สนามพีระเซอร์กิตเปิด
อ่าเริ่มจากอะไรก่อนนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามตัวผมเนาะในรายการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราเนี่ยยังไงทุกคนรู้จักกับสังกะสีตราสามมงกุฎอยู่แล้ว
ก็ครับจริงๆแล้วผมว่ามอเตอร์สปอร์ตคงเหมือนกันทุกคนนะฮะอยู่ที่ใจ
ครับผม
ใจคงต้องมีมาก่อน
อืม ครับ
นะฮะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็พอใจมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างก็ตามมาเอง
อืมครับ
ผมอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่มัธยมปลายเริ่มสนใจรถแข่งนู่นนี่อะไรทั้งหลายแล้วก็ไปเรียนเมืองนอกแล้วก็กลับมาเมืองไทยพอกลับมาเมืองไทยก็ได้เริ่ม
ครับ
สัมผัสกับเพื่อนสัมผัสกับวงการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสมัยวัชรภูมิ
ครับ
หรืออะไรทั้งหลายแล้วก็สนามบินลพบุรี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าอืมอยากจะอีกสักนิดนะเริ่มเป็นนักแข่งซะหน่อยก็เลยเริ่มหารถอะไรทั้งหลายเนี่ยแหละฮะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตแข่งตั้งแต่พีระเซอร์กิตเปิดปีแรกครับ
อืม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  ทำไมอาถึงเล็งแต่ B ทำไมถึงมีแต่ บี เอ็ม อา
จริงๆผมไม่ได้เริ่มจาก บี เอ็ม นะฮะผมเริ่มจากโตโยต้า
อืมครับ โตโยต้าครับ
แล้วก็ ประมาณสักสองปีมั้งได้มีประสบการณ์นู่นนี่อะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็ขยับรุ่นไปเล่นแล้วก็คงจะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เริ่มเล่น
อืม
BMW เอ่อกรุ๊ป A นะฮะในในตัวถังอี
ครับครับอ่ากรุ๊ป A
สามสิบนะฮะแล้วก็เริ่มคุ้นเคยกับมัน
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มมีของมีนู่นมีนี่ได้เริ่มรู้จักคนมากขึ้นว่าเออเราจะทำ บี เอ็ม หรือว่ายังไงทั้งหลายใครถนัดบ้าง
อืมอืม
หรืออะไรทั้งหลายจนกระทั่งแบบคุ้นเคยจนแบบทิ้งไม่ออกอะครับ
คือมันมันฝังรากแล้วฮะ
นึกถึงรถแข่งแล้ว นึกถึงอะไรก็จะเป็น บี เอ็ม ไปหมดเลยเพราะเราถนัด บี เอ็ม ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่น BMW เอ่อ อี สามสิบ เอ็มสาม
ครับ
Group A นะฮะแล้วก็จะขยับมาเป็นตัวนี้คือ เอ็ม วัน เอ็ม วันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมกล้าพูดได้ว่าเราคนไทยสร้างเองขึ้นมา
อ่านี่นะ อันนี้ทั้งที่สร้างเองทั้งทั้งทั้งคัน
ครับเพราะ เพราะว่าเนี่ย บี เอ็ม เอ่อ เอ็ม วัน ตรงนั้นตอนนั้นเนี่ยไม่มีขาย
ครับ
คือ บี เอ็มดับเบิลยู
อืม
เนี่ยบอกง่ายๆเลยว่า BMW สร้างรถมาทั้งหมด ยี่สิบ คันที่เป็น เอ็ม วัน ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้คุณมาขับคุณมาขับคุณมาขับ ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ไม่มีรถขายแต่ความฝันของเราเราอยากเห็น
อ๋อ ครับ ครับ อืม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 
รถ BMW สักคันหนึ่งแล้วกันนะที่คนอื่นไม่มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญเราคลุกคลีอยู่กับ
อืมอืมครับผม
บี เอ็ม เราก็เลยคุยกับช่างเล็กช่างเล็ก เอ อาร์ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยช่างเล็กเป็นคนที่สำหรับผมนะฮะ
ครับ ครับผม
ช่างเล็กเป็นคนที่เก่งมาก
ครับ
มีความรู้เยอะมากเพียงแต่ว่าเขาเอ่ออาจจะได้มีโอกาสทำมากน้อยแค่ไหนนั่นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเราได้คุยกันแล้วก็ถูกคอกันเข้าใจกันมีความต้องการเหมือนกันที่ว่าเราอยากจะทำอะไรสักคันหนึ่งที่มันค่อนข้างสุดสำหรับบี
อืม
เอ็ม ในสิ่งที่ช่างเล็กก็ได้ทำด้วย
อืมอืม ครับ
ผมก็ได้ผูกพันไปด้วยด้วยกันก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา ใช้เวลาสร้างทั้งหมดก็ประมาณปีกว่า
อืม
หลังจากปีกว่าเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มแข่งขันในรายการ Southeast Asia ซุปเปอร์คาร์
ครับ
ก็แข่งอยู่ สาม ปี ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสอง
อืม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 
ได้แชมป์มา สอง ปีแชมป์ประจำปีก็คือได้ปี
อืม
เก้าสิบ กับเก้าสิบสอง
ครับ เคยมีคนไทยได้อย่างนี้ป่ะ
ฮะ ก็มีครับส่วนใหญ่รายการนี้จะคนไทยจะครองก็จะมีทีมโตโยต้า
อ่าครับผม
ฮะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเหมือนกัน
แข่งครับผมครับผม
ฮะ ยุคนั้นสนุกครับเพราะว่าก็ได้มีโอกาสขึ้นไปสู้กับพวกโรตารี่บ้างอะไรบ้างทั้งหลายมันก็เหมือนกับข้ามรุ่นไปแต่ว่าก็วิ่งด้วยกันถึงเวลารับรางวัลก็แบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ครับ สมัยก่อนสนุกไหมอาแข่งแข่งแบบ
มากครับผมผมพูดได้เลยว่าค่อนข้างจะมีอิสระในการทำรถมาก
อืมครับ
มันเท่ากับว่าในยุคนั้นเนี่ยใครก็ตามที่พอมีความรู้เรื่องรถอยากจะใส่ไปกับรถคุณสามารถใส่ไปได้เลย
อ๋อ
เช่นอย่างคันนี้ฮะ space frame สมัยก่อนก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจับเหล็กมา
อ่าใช่ใช่ใช่อ๋อคันนี้เป็น space frame เหรอครับอ่า
space frame ครับ
เหรอ
หาทั้งคัน ช่างเล็กจะเป็นคนทำโครงทั้งหมด
ครับ
นะฮะโดยกำหนดไว้ก่อนว่าเราจะใช้เครื่องอะไร
อืม
body ทางสามมงกุฎเป็นคนทำ
อื
แต่ว่าต้องประกอบด้วยกัน
ม ครับครับ
ฮะว่าขนาดเราเป็นอย่างนี้ผมก็ไปซื้อโมเดลนี่แหละฮะ เอ็มวัน
อ่าอ่าเริ่มจากโมเดลกันนะ
เหมือนกันเลยครับกว่าเราจะได้มาเราก็มาขึ้นสเกลอะไรทั้งหลายแล้วก็แปลมาเป็นของจริง
ครับ แต่ปีกว่าก็ถือว่าเร็วนะอา
เร็วครับ
ในยุคนั้นนะ
ในยุคนั้นถือว่าเร็วมากฮะฮะ
เออใช่ไง ยุคโทรศัพท์ยังมีป่ะมีโทรศัพท์มือถือยังยังไม่มียังไม่มี
ไม่มีฮะ เมียตามตัวไม่ได้
เดี๋ยวอ๋อไม่ <laughs> วันวันก็อยู่อู่
อะไรที่ดีที่สุด ฮะ ใช่ฮะแต่แต่สบายใจว่าผมอยู่อู่ช่างเล็กเป็นประจำ
อ๋อ
ฮะก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะฮะ
โอเคโอเค แล้วคันนี้เคยสูงสุดเป็นไงอา
ก็ได้ถ้วยแชมป์ประจำปีในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์กับเก้าสิบสอง
ครับ ที่สนามไหนครับอา
สูงสุดที่สนามก็นั่นแหละครับการแข่งขันไม่ได้เอ่อเราไม่ได้ชนะตลอด
อ๋อครับครับ
เพราะว่าคู่แข่งขันเราค่อนข้างสูสีแล้วก็มีอะไรทั้งหลายที่เอ่อจะต้องปรับตัวในเกมด้วยแหละครับ
แล้วอย่างนี้พวกทีม service อะครับอ่าเราก็ต้องแพ็คของเราไปเวลาไปแข่งเมืองนอก
ทีม service ก็ยังเป็นทีมไทยอยู่ฮะในยุคนั้นก็เป็นการผสมกันระหว่างทีมงานของช่างเล็กแล้วก็ทีมงานของสามมงกุฎ
ครับ
ฮะเราไปด้วยกันแล้วก็ยุคนั้นก็เริ่มทำรถเทรลเลอร์ขนรถแต่ว่าเป็นหกล้อก่อน
อืม อ่า
ขนได้แค่คันเดียวเวลาเราจะไปไหนไปแข่งมาเลเซียก็จะไปกับคันนี้ด้วยฮะแต่ว่ายุคนั้นก็มีแข่งข้ามทะเลไปอินโดนีเซียไปอะไรทั้งหลายก็อันนั้นเข้าตู้ลงเรือ
อ่าอ่าครับ อืม ครับ
ฮะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับฮะ
แล้วสนามที่อาภูมิใจที่สุดเลยอ่ะ
ผมชอบทุกสนาม
อ่า
ฮะ ที่แข่งที่แข่งขันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเราไปเจอของใหม่เราก็รู้สึก ตื่นเต้นนะฮะท้าทายด้วยแล้วเราต้องเรียนรู้จากเขาด้วยแต่จริงๆแล้วผมชอบมากที่สุดในสนามยะโฮเซอร์กิตที่มาเลเซีย
ท้าทายครับ ครับ ครับ
ฮะเป็นรูปแบบของเอ่อขึ้นเขาลงเขาคล้ายๆพีระเซอร์กิตนี่แหละครับ
ครับ
แต่ว่ามีผสมผสานระหว่างความเร็วมากความเร็วกลางความเร็วน้อย
ครับ
ผสมได้ดีมากอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะชอบ
ก็คืออามันแล้วก็ได้แชมป์ด้วยสิเลยเลยเลยชอบ
ฮะ ก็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 ด้วยฮะฮะ
ครับผม
จริงๆแล้วพวกเราอย่างโทษนะฮะอย่างพวกเราที่มีประสบการณ์เนี่ยไม่ว่าทุกคนขับทุกคนเนี่ย
ครับ
มักจะต้องเรียนรู้กับสนาม
ครับ
เวลาที่เราไปแข่งแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสนามก็ใครปรับตัวได้เร็วก็ได้เวลาดี
ก็ได้เปรียบอ่า
หาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ฮะวันนี้วันนี้ผมผมบอกได้เลยว่าเอ่อเมืองไทยแข็งแรงมาก
ครับ
ในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ต
ครับผม
คือถ้าเทียบจากที่สมัยลพบุรีสมัยนู้นเนี่ยที่เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ย
ครับ
กับวันนี้เนี่ยเติบโตขึ้นมาก
ครับ
และกระจัดกระจายหมายความว่าเป็นวงกว้างมากขึ้น
อืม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 
ฮะ คนอาจจะเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าน้องๆที่ชอบเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเห็นภาพรถแข่งแล้วรู้สึกอยากมีบ้าง
ครับ อืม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 
อย่างน้อยในรถบ้านที่เขามีอยู่เนี่ยอาจจะมีโครง roll bar เล็กๆมีเบาะ
ครับผมครับผม
เอ่อแล้วก็ belt ต่างๆที่เป็นแบบในสไตล์รถแข่ง
ครับผม
ฮะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เขาเห็นเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนักแต่ว่าผมบอกได้เลยว่ามันคือหลักการของความปลอดภัยทั้งนั้นเลยฮะ
อ่า
อย่างเช่น belt ที่คุณใส่อยู่เนี่ยจะต้องเท่ากับว่าคุณต้องฟิตตัวเองให้อยู่กับเบาะ
อืมครับ
ฮะเวลามีอะไรทั้งหลายคุณต้องไม่ขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ประดับไว้เพื่อสวยงามอ่า
ไม่ใช่อะฮะฮะ ชุดแข่งเอยก็มีเป็นชุดที่จะต้องกันไฟอย่างเดียวไม่ใช่แบบชุดหมีธรรมดาไม่ได้แต่ว่าอันนี้เราก็เข้าใจว่า
กันไฟครับผม
เออใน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 ความเป็นรถบ้านเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับรถแข่งตรงที่ว่าความสะดวกสบาย
อืม
ของรถบ้านที่คุณยังยังต้องมีอยู่แต่ในใจคุณอยากจะเอนไปทางรถแข่งด้วย
อืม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 เยอะครับอา <laughs> อย่างนี้เยอะครับ
ซึ่งผมก็ว่ามันก็ มันก็ดีอ่ะใช่ไหมฮะในความรู้สึกบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยเราชอบมอเตอร์สปอร์ตนะ
อ่า
ใช่ไหมผมว่าตรงนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเสริมความเข้าใจไปอีกนิดละกัน
ไม่ จะเป็นผู้ใหญ่หนึ่งคนนะที่ที่มุมมองจะแบบต่างกับกับผู้ใหญ่หลายคนที่ผมเจอเพราะบางอย่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายคนบางคนหลายคนที่ผมเจอเงี้ยคือแบบเห็นรถแต่งเขาจะมีกำแพงขึ้นมาแล้ว
ฮะ ครับ
อันนี้อันนี้จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะอันนี้
ผมผมผมว่าต้องดูครับว่าเขาแต่งอะไรบ้าง
อ่า
ฮะ
ครับ
เสียงดังเอ่ยอะไรเอ่ยผมขอโทษนะฮะผมยอมรับว่ามันคือเสน่ห์
อืม
ของมอเตอร์สปอร์ต
อืมอืมอืมถูกครับ
คุณมาดูแข่งรถเห็นรถแข่งวิ่งกันเงียบๆมันไม่ใช่อารมณ์ของมอเตอร์สปอร์ตแบบ
อ่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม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 
ผมผูกพันมากับเสียงเครื่องยนต์
ครับ
ฮะที่อยู่ในสนามก่อนเข้าสนามขอได้ยินเครื่องเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะขนลุกแล้วอะไรทำนองเนี้ยฮะเอ่อผมผมไม่ได้จะว่าอี
ใช่ใช่ครับ อย่างนี้ชอบเสียงอาก็ต้องชอบโรตารี่สิ
ทำไมจะไม่ชอบล่ะครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ไปผูกพันไม่ได้ไปสัมผัสกับเขาเท่านั้นเองแต่ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนๆมีโรตารี่เนี่ย
อ่าอ่าครับผม ครับ
ผมจะชอบอยู่ในใจแต่บางทีไม่กล้าแสดงออกมาก
เสน่ห์นะมันมีเสน่ห์ <laughs> ก็อาร์มมากับ บี เอ็ม ขนาดเนี้ย
มันก็ไม่เชิงหรอกครับมัน
มันเป็น signature ตัว R ไปแล้ว
ฮะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบอืมมาอะไรค่าอะไรอย่างนี้เปล่าแต่ชอบฮะชอบจริงๆยอมรับครับ
แบบเราจะเตีย <laughs> ครับผม แล้วอ่าทุกวันนี้อายังยังอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอยู่
ผมก็ไม่ได้ขับเอง ฮะแต่ว่าทีมนี่ก็ให้ลูกขับ
อืม อ๋อยังส่งส่งอ่าอันนี้เป็นรุ่นต่อรุ่นแล้ว
ฮะ ฮะแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยผมกลับมาเป็นผู้จัด
อ่า
ฮะผมเป็นผู้จัดทางเรียบตอนนี้ครับ
ครับผม
จริงๆผมไม่ได้เป็นตอนนี้นะฮะผมเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสาม จัดรายการซุปเปอร์คาร์ไทยแลนด์อยู่ตอนนั้นก็เอ่อเป็นเหมือนกับยุคเริ่มต้นของวงการมอเตอร์สปอร์ตที่จะพัฒนาขึ้นมา
อืมอืมครับผม ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาใช่ฮะ
อืมอืมอืม
ขับเคลื่อนวงการไปด้วยตรงนั้นแล้วก็ผมจัดอยู่สิบปีนะฮะถึงปี
ครับ
สองพันสิบสอง เป็นปีสุดท้ายก็บอกตัวเองว่าพักเถอะ ฮะก็เลยหยุดไปเอ่อสักสี่ปี
<laughs> ครับผม
อยู่บ้านไม่มีอะไรทำเมียบอกก็กลับมาจัดที่หมดเรื่อง
คนคนมันเคยอยู่อย่างเงี้ยอ่ะคนมันผูกพันอ่ะ
ฮะมันก็เขาก็เข้าใจอะครับว่ามันเป็นยังไงลูกก็ให้การสนับสนุนด้วย
ลูกชอบไหมอ่ะลูกก็ชอบด้วยป่ะครับ
ผมคิดว่าเขาชอบแต่ว่าเขามีอย่างอื่นทำ
ครับผม
ฮะเขาก็ทำอันนั้นเป็นหลักแล้วก็มอเตอร์สปอร์ตเป็นสิ่งที่เสริมเหมือนเป็น
อืม
hobby หรือเป็นกิจกรรมซะมากกว่าเป็นสังคมอีกแบบหนึ่งที่เขาสนุกไปด้วย
ฮอบบี้ อืมอืมอืม อย่างนี้ก็เราก็อ่าอย่างนี้อาก็ยังก็ก็ได้เปรียบคนอื่นอยู่ดีอะเพราะหนึ่งเรามีทีม
ฮะ
service เราเองเรามีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เราเราทำเราผลิตอะไรหลายอย่างได้
ผมผมว่าวันนี้ความเป็นทีมแข่งของผมอาจจะโบราณไปนิดนึงหรืออาจจะล้าหลังไปหน่อยเพราะว่าวันนี้เทคโนโลยีมีอีกหลายๆอย่างที่เราอาจจะตามไม่ทัน
ครับครับ อ่า
ผมว่า tuner หรือว่าอู่ทั้งหลายเนี่ยครับเป็นตัวแปรที่สำคัญตรงหนึ่งที่ว่าเขาได้มีโอกาสสัมผัสแล้วก็เรียนรู้แล้วก็หยิบของมา
ครับ อืมอืมอืมครับ
ใช้ลองหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ขับเคลื่อนอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้มอเตอร์สปอร์ตโดยรวมของเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงมากขึ้น
ครับผม
ด้วยเหตุนี้เนี่ยรายการ ที่เราจัดเนี่ย
ครับ
เราจะเน้นระดับกลางตรงนี้ เราจะเน้นที่ว่าในอู่กับช่างทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม
อ่า
กับการแข่งขันด้วยการสร้างกติกาที่ทำให้เขาเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสมากขึ้นได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาพัฒนา
เออ ดีนะอาดีมาก
ร่วมกันตรงนี้ฮะ ฮะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราไม่ได้แบบเอารถนอกมาแข่งอย่างเดียว
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าเอาตังค์ถมอย่างเดียวอะ
ฮะ ยังไงก็ต้องตังยังไงต้องตังถมเหมือนกันฮะคุณคุณหนีคำนี้ไม่ออก
มันก็เอาตังค์ถมอยู่แล้วอะ ครับ
ฮะแต่ว่าคุณถมแล้วคุ้มไหม
อืมอ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ผมเข้าใจเลยอ่าเพราะว่าการทำรถมาแล้วพังทำรถมาแล้วพังวิ่งแล้วพังมันไม่สนุกอ่ามันท้อ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอะฮะ มันท้อครับ มันท้อฮะ
โอ้ครับผมผมเสียไปหลายลำแล้ว
ผมผมว่าคนรักมอเตอร์สปอร์ตเหมือนกันหมดนะฮะ
ใช่ใช่ครับสุดท้ายมันก็กลับมามาใหม่
นี่นี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ
อ่าเขาสายนี่ใช่ครับ
เขาเขามาทุ่มกับของพวกนี้มากกว่าฮะผมเชื่อว่าสิ่งที่ทั้งหลายเหล่านี้ที่พูดเนี่ย วันนี้เมืองไทยแข็งแรง
ครับ
ในระดับกลางที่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 เราทั้งหมดที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยฮะไม่ใช่ว่าคุณจะมีพวกปอร์เช่หรืออะไรทั้งหลายนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ผมเชื่อครับอ่าอันนี้ผมเชื่อเลย อืม
ในระดับกลางที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเราสร้างเกมให้เขาได้สัมผัสมากขึ้นฮะตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่รายการที่เราจัดเนี่ยเอ่อเน้นตรงนี้เป็นหลักครับ
อ่า อาเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ ผมสัมภาษณ์แล้วแบบรู้เลยว่าอาแม่งแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะแม่งตอบมาจากเขาเลยนะตอบมาจากแบบความรู้สึกตัวเองล้วนๆนะว่าเราเราชอบผมไม่ได้อวยนะเพราะว่า
ขอบคุณฮะ
อย่างผมคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยผมจะรู้ว่า
ฮะ
คนนี้แม่งเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแต่ผมรู้สึกแบบ อาเปาะเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าเขาเรียกหัวใจมอเตอร์สปอร์ตแบบแท้จริงอะอา ตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาผมเห็นรถอาแต่ละคันก็ไม่ธรรมดาแล้วอะ
ผม
<laughs> คือไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าสักสามร้อยม้าอาไม่ขับเลยอะ
ไม่ใช่แล้วฮะไม่จริงแล้วครับ มายิ่งเยอะยิ่งเปลืองน้ำมันผมไม่ค่อยชอบ แต่แต่จริงๆขอบคุณครับผมผมเป็นคนหนึ่งที่อาจจะอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตนานแล้วก็
ครับผม
มีโอกาสได้สัมผัสขั้นบันไดไปเรื่อยๆว่าจากวันนั้นสามสิบปีที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับอืมอืม มาเรามาเข้าสู่ช่วงขายของกันดีกว่าซึ่ง ก่อนหน้านี้ ทาง gr Garage ก็ได้ผลิตรถที่เป็นระดับตำนานในไทยเนี่ยมาแล้วคราวนี้ถึงคิวของสามมงกุฎแล้วแต่ครั้งนี้ ด้วยความว่ามันเป็นสเกลหนึ่งหกสี่แล้วก็ตอนแรกพี่ป๊อกก็จะทำมา เอาโจทย์ก่อนปกติเนี่ยรถพวกนี้ต้องผลิตหลักหลายพันอยู่แล้วถูกไหมพี่แต่ตอนนี้พี่บีบให้จำกัดอยู่ในที่ประมาณ
ใช่ เอ่อสองคันเนี้ยอยู่ประมาณพันหกร้อยคันทั่วโลก
ถ้าคนอยู่ในยุคเดียวกับผมกับเรากับเราจะจะจะรู้จักอยู่แล้วสองคันนี้โดยคันนี้เป็นคันที่อาปอกขับเอง
ใช่ ใช่อาปอขับเอง
คันสีดำ
ใช่
ส่วนคันขาวเป็นคุณ
ชาวฮ่องกงชานกวาน
อ๋อขอสำเนียงหน่อยครับผม
ชานกวาน
ชานควานโอเค
ชาวฮ่องกง
ชานเป็นชาวฮ่องกงนะครับก็คือ อันนี้เป็น โมเดลสุดท้ายใช่ป่ะพี่ที่เป็นทาแม็กทำป่ะ
เอ่อตอนนี้เท่าที่ผมดูตารางของ Tarmac เนี่ย อี สามสิบ เนี่ยไม่มีตัวที่จะผลิตเพิ่มแล้ว
อ่า
ในรายการอ่าซึ่งมันมีมันมันอาจจะเป็นคู่สุดท้ายของ Tarmac ในโมเดล อี สามสิบ แล้วจะไม่มีลายอื่นนอกจากนี้แล้ว
ก็คือความพิเศษคือมันจบจบในจบในโมจับจบในโมนี้แล้ว
เขาเรียกว่าปิด จบในโมนี้แล้ว
แล้วก็จบสวยด้วยการที่เป็นรถของคนไทยด้วยอะไรลูกไม่ธรรมดาโคตรอวยเลยเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
<laughs> เอางี้พี่ เริ่มขายเมื่อไหร่เนี่ย
เอ่อห้าตุลานี้ครับ
ห้าตุลานะห้าตุลาขายช่องทางไหนพี่
ก็เหมือนเดิมครับเอ่อใน Facebook ด้วยแล้วก็ในเว็บไซต์ของ จี อาร์ Garage ทั้งสองช่องทาง
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
เอ่อเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีใน ในเพจละกัน
ติดตามตามหน้าเพจเอาย้ำง่ายๆคือวันที่
ห้าตุลาคม
ห้าตุลานะครับผมไปติดตามก่อนหน้านี้เดี๋ยวติดตามไปก่อนว่าเขาจะขายในช่องทางไหนบ้างอาจจะเป็น ไอ จี Facebook หรือแฟนหรือเพจหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไปติดตามพี่ป๊อตดูอีกทีหนึ่งใน gr Garage เนาะเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ขอสองคันได้ป่ะแจกให้คนดูหน่อย
ได้
คนดูผมนี่ สามสี่ หมื่นคนแล้วนี่ ไม่ที่เขากลับบ้านเลย นั่งรถผ่าน ขอได้ไหม
ได้
อ่าต้องอย่างงั้น
ยังไม่ได้เริ่มขายเลยนะ
อ่า อาปอมันจะสร้าง value ให้ product ผมเป็นคนที่ชอบ ผมเป็นคนที่เก็บโมเดลเหมือนกันอายิ่งอันไหนที่มีลายเซ็นของ
นักแข่ง
เจ้าของหรืออะไรที่เป็นกับ
อ่า
product นั้นเกี่ยวกับ product นั้น ผมจะรู้สึกว่ามันมี value มากอา
จริงๆเหมือนกันฮะ
เนาะ
อย่างไปเมืองนอกเราไปซื้อโมเดลแล้วให้นักแข่งเมืองนอกเซ็นให้อะไรให้มันประทับใจบอกไม่ถูก
ครับ ใช่ป่ะอ่าเนาะ
แหมไม่อยากแต่ว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มา คืองี้ เราได้สองลำเนี้ย อ่าได้ความอนุเคราะห์มาจาก gr Garage พี่ป๊อตของเรานะครับ แล้วก็ ทางสังกะสีตราสามมงกุฎนะครับ ฉะนั้นวันนี้สองคันเนี้ยเราจะได้ก่อนที่เขาจะเปิดขาย แต่วันเนี้ย ก่อนที่เราจะแจกผมจะมีคำถามง่ายๆ ผมให้เจ้าของรถ สองคันนี้ก่อนดีกว่าอ่าลองยิงคำถามหน่อย เอาคันแรกก่อนเลยดีกว่า เอาคำถามแรกก่อนเลยดีกว่าครับอาเอาอะไรดีครับอา
อ๋อให้ผมตั้งเหรอฮะ
อาอาตั้งเลย
<laughs> เอาว่าชื่อทีมผมที่เป็นทางการนะชื่อทีมอะไรครับ
โอเค
ฮะที่เป็นทางการนะฮะ
ใบใบนิดนึงได้ไหมอ่าใบนิดนึง
ก็เห็นอยู่บนตัวรถนี่แหละครับ
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยฮะฮะ
อ่าหนึ่งคำถามครับผมคำถามต่อไปครับผมมีเรามีสองรางวัลครับอ่า
เอ่อคนขับที่เป็นชาวต่างประเทศที่ขับคันสีขาวเนี่ยชื่ออะไร
โอเค อ่าดูนะเอาผมย้ำใหม่นะ
ฮะ
หนึ่งชื่อทีมที่เป็นทางการนะครับที่เป็น Official เลยนะ คำถามแรกใครตอบได้ตอบเข้ามาก่อนคำถามที่สองนะ นักแข่งชาวต่างชาติที่เป็น partner อาเนี่ยแหละที่แข่งด้วยกันมาตลอดเนี่ย ชื่อว่าอะไรและเป็นชาวอะไร
อ่า
อ่า
ผมผมบอกให้ดีกว่าเป็นชาวฮ่องกงฮะ
เอาเป็นชาวฮ่องกงนะครับเป็นชาวฮ่องกงชื่ออะไร
ฮะแต่แต่ชื่ออะไรดีกว่า
ชื่ออะไรเอาสะกดให้ถูกนะผมเอาหมดอะตอนนี้คือของมันมี value ครับผมเอาจริงราคาตลาดตอนนี้คือยังไม่ขายนี่คุณรวยก่อนนะถ้าได้ไปอะ แต่อยากให้เก็บผมผมบอกว่าสองคันนี้จะเป็นคันที่มีลายเซ็น ผมแถมง่ายๆอีกอันหนึ่งเผื่อพี่ป๊อตจะอนุเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งผมอยากจะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามซึ่งเป็นคันที่ผมอาอาเล่าใน รายการเราไปก่อนหน้านี้แล้วผมแค่อยากรู้ขอหนึ่งคำถามพิเศษตรงที่ว่าผมอยากรู้ว่ารถรุ่นนี้ คือรุ่นอะไร อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีรางวัลพิเศษให้มีของพี่ป๊อตยังอยู่กับผม จี อาร์ นี่ต้องรับผมมีเต็ม
เสื้อเสื้อเสื้อลายนี้ลายนี้
อ่า
แจกเสื้อลายนี้
เป็นไงกูมัดมือชกเก่งอะ
แจกเสื้อลายนี้ให้เสื้อลายนี้เสื้อลาย
ผม
อ่า
บี เอ็ม อ่าด้านหลังเป็นลาย บี เอ็ม
โอเคเอ้า บี เอ็ม หมอคนไหนหันหลังโชว์หน่อยอันนี้นะตอนแรกจะใส่วันนี้จะใส่ตัวนี้มาเหมือนกันอ่า
ขอ งั้นขออนุญาตได้ไหมฮะขอแถมเสื้อสามมงกุฎให้อีกตัวแล้วกันฮะ
แจกอันนี้ให้อีกตัวหนึ่ง
อีกรางวัลหนึ่งนะแค่ตอบคำถามก็คือเอาง่ายๆรถผมไม่บอกกันนะไปดูเอาเอง อีกสองคำถามก็คือรถรุ่นนี้รุ่นอะไร เดี๋ยวผมมีเสื้อสองคนที่ตอบถูกสองคนเดี๋ยวผมจับฉลากให้เพราะคนมันตอบเข้ามาเยอะอยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมไลฟ์สดแจกของเหมือนเดิม อาเขามีเสื้อตราสามมงกุฎให้แล้วก็เป็นเสื้อ gr Garage ที่เป็น Bimmer ให้ วันนี้เราได้สถานที่สวยๆก็คือตอนนี้เราตั้งอยู่ที่สำโรงเดี๋ยวเราเปิด location ตรงนี้ให้ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นคาเฟ่เล็กๆแต่สำหรับผมถือว่าไม่เล็กเนาะเพราะว่าเอารถจริงมาโชว์ซึ่งตะเกียก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ยมีการคุยเรื่องกับอาไว้ก่อนแล้วไอ้ ตัวนี้อาจะทำอะไรบ้างซึ่งอาจะหยิบ ของทุกอย่างที่เคยอยู่ในรายการแข่งขัน สิ่งที่อาได้มาอย่างเช่นถ้วยรางวัล
ชุดแข่ง
souvenir ต่างๆชุดแข่งเป็นของจริงนะ
หมวก ถ้วยรางวัล
ในรุ่นอาจริงๆแต่ชุดแข่งไม่รู้ตอนนี้อาจะใส่ได้อยู่ป่ะนะ <laughs> อาจะเข้ามา display อยู่ในนี้แต่ว่าอย่างที่อาบอกว่าอาเขาจะเขาเขาทำเองแหละคิดเองอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่สิ่งที่คุณมาหนึ่งคือคุณได้เสพสถานที่ที่ว่านอกจากกาแฟอร่อยอาหารอร่อยแล้วเนี่ย คุณจะได้เห็นรถ รถที่เป็นสเกลจริงๆรถที่มันหาดูยากที่เป็นรถแข่งจริงๆรถจริงๆด้วย
แล้วเป็นรถจริงๆด้วย รถจริงๆด้วย
ฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้อา อาเปาะฝากกับทางเอาน้องๆแล้วกันเนาะที่อยากจะก้าวเข้ามาสู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตหน่อยนึงครับว่าอยากจะให้ฝากอะไรไว้หน่อยนึงครับอา
ครับจริงๆขออนุญาตก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณเช่นกันครับ
ฮะ ที่ที่ที่คิดถึงทีมแข่งไทย
ครับ
นะฮะเอ่อในยุคนั้นจริงๆผมไม่ได้คิดเลยมากนะฮะว่าจะมาเป็นเป็นอย่างวันนี้เพราะว่าเรามีจิตใจที่อยากจะอยากจะแข่งอย่างเดียวแต่ว่าผลงานก็ก็ถือว่าดีแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณในนามทีมแล้วก็ส่วนตัวด้วย
ครับ ครับ ครับ
ฮะจากเหตุเหล่านี้เนี่ยที่เราแข่งรถมาเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างที่บอกก็คือเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องแรกใช่ไหมฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะผมว่ามอเตอร์สปอร์ตก็ยังเป็นมอเตอร์สปอร์ตอยู่
ครับ
นะฮะน้องๆที่เริ่มเข้ามาชอบหรือว่า เอ่ออยากจะเข้ามาร่วมเนี่ยก็ขอให้ไปดูที่รายการก่อนแล้วกันว่า
ครับ
เราชอบรายการไหนแต่ว่า ผมมีรายการที่จัดแข่งทางเรียบอยู่ก็สามารถเช็คได้ทาง Facebook Super Turbo Thailand นะฮะอันนี้หรือไม่ก็ทางเว็บไซต์ก็ Super Turbo Thailand เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะก็ลองเช็คดูก่อนแล้วกันว่าเราติดตา ยังไงรุ่นไหนหรือว่าเอ้ยรุ่นไหนมันเป็นยังไงก็ลองคลิกเข้าไปดูกติกาได้นะฮะที่ดับเบิลยู
อืม ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ครับ
นะครับ ซูเปอร์เทอร์โบไทยแลนด์ดอทคอม
โอเคครับผมแล้วก็อันนี้ จากอาปอไปแล้วคราวนี้มาอีกหนึ่งคนดีกว่าช่วงนี้เจอหน้ามันบ่อยหน่อยพี่ป๊อตฝากอะไรหน่อยดิ
ก็ ยังไง
โอเคขอบคุณพี่ป๊อตมากครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับรถโมเดล อี สามสิบ รุ่นนี้นะครับซึ่ง จริงๆมันก็เป็นรถที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กที่ผมอยากมีมันไว้เล่นนะนะซึ่งวันนี้ผ่านมาแล้วในยี่สิบกว่าปีวันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ทำมันจริงๆ
อืมครับ
แล้วก็การทำรถคันนี้ก็ ทุกอย่างในทุกขั้นตอนเราก็ได้ปรึกษาหรือว่าได้คุยกับอาเปาะมาตลอด
อืมครับ
อ่าซึ่งต้องขอบคุณอาเปาะด้วยที่ให้โอกาสเรา
โอ้โหขอบพระคุณครับ
นะครับ วันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการทำตามฝันของเด็กๆฝันตั้งแต่วันเด็กว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นรถที่เราอยากเอามาเข็นเล่นน่ะ
แล้วทำไมคุณมีฝันแล้วคุณไม่เก็บไว้เองอะครับ
ตัวเล็ก เฮ้ย
อ๋อคุณอยากจะแบ่งปันความฝัน
นี่ไง มีมาถามอ่า
อ่าแบ่งปันความฝัน
คืออาจจะมีคนที่อยากแบบผมแต่เขาไม่มี
เยอะพี่เยอะจริงเพราะตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่ารถ
อ่า
เก้าสิบ เนี่ย แม่งเป็นรถอยู่ดีแม่ง
ใช่คือ
กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
คือไม่ใช่รถอย่างเดียวคือเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะพูดคำเดียวเลยว่า เก้าสิบ คือยุคที่ดีที่สุด
อืมอืมอืมอันนี้เชื่ออันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
ณปัจจุบัน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่พอดีเราอยู่ในสายรถเราก็มองว่า
อืมอืม
เก้าสิบ ตอนนี้มันมาแรงอยู่แล้ว
โอเค ส่วนผมนะครับไม่มีอะไรฝากครับผมยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยว ตรงนี้เปิดเป็นทางการแล้วผมแชร์ไว้ให้มาเที่ยวกันมาดูกันว่า อีกหนึ่งท่านที่เป็นตำนานของมอเตอร์สปอร์ตไทยและไม่ได้แค่ในเมืองไทยนะก้าวไปสู่ระดับโลกนะไปแข่งหลายประเทศแล้วมาดูว่า ผมให้อีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะคุณเดินเข้ามาคุณก็จะเห็นแล้วว่าวิวัฒนาการของ รถแข่งของทีมสังกะสีตราสามมงกุฎเนี่ย เจริญเติบโตมาเป็นยังไงอันนี้ตะกี้อาได้พ่นใส่ให้ผมฟังเรียบร้อยแล้วและอาจะจัดออกมาง่ายๆคือ เขาเรียกว่าเป็น cafe and gallery ดีกว่าแต่สำหรับตัวผมผมเรียกมันว่า
อ่า
museum ครับผม
อ่า
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ขอบคุณครับ
ตรงเนี้ยมันดียังไงแล้วเดี๋ยวเรามาติดตาม อี พี หน้ากันครับว่าเราจะพาไปเจาะลึกในวงการไหนอีกแต่ยังไงตอนนี้คือขอวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับผมรู้สึกว่าชอบเพราะรถผมใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณครับอาปอครับขอบคุณครับพี่ป๊อตขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคนดูครับผมขอบคุณครับ ฝากถึงเบอร์หนึ่งสนามบินน้ำอ่ะ บี เอ็ม ว่าไงเสร็จยังเจอกันหน่อยเปล่าดูแล้วไม่ตึงมือเลยจริงๆเลย ยังไงเบอร์หนึ่งสนามบินน้ำ